ปฐมกาลบทที่สิบเจ็ด สัญลักษณ์แห่งพันธสัญญา เมื่ออายุอับรามได้เก้าสิบเก้าปี พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อับรามและตรัสแก่ท่านว่า เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนดีพร้อม เราจะทำพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้า เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากมายมหาศาล อับรามก็ซบหน้าลงถึงดิน พระเจ้าตรัสแก่ท่านว่า นี่คือพันธสัญญาของเรากับเจ้า เจ้าจะเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม เพราะเราให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย เราจะทำให้เจ้ามีพงศ์พันธุ์มากมายยิ่ง เราจะทำให้เจ้าเป็นชนหลายชาติ และกษัตริย์หลายองค์จะเกิดมาจากเจ้า เราจะสถาปนาพันธสัญญาของเราไว้ระหว่างเรากับเจ้า และเชื้อสายต่อมาของเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าให้เป็นพันธสัญญานิรันดร์คือเป็นพระเจ้าแก่เจ้าและแก่เชื้อสายต่อมาของเจ้า เราจะให้ดินแดนที่เจ้าอาศัยอยู่อย่างคนต่างด้าวนี้ คือแผ่นดินคานาอันทั้งสิ้นแก่เจ้า และแก่เชื้อสายต่อมาของเจ้าให้เป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา พระเจ้าตรัสแก่อับราฮัมว่า ส่วนเจ้าและเชื้อสายต่อมาของเจ้า ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา จงรักษาพันธสัญญาของเรา นี่เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งพวกเจ้าจะต้องรักษาระหว่างเรากับพวกเจ้า และเชื้อสายต่อมาของเจ้า คือผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าสุนัต เจ้าจงเข้าสุนัตตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของเจ้า นี่จะเป็นหมายสำคัญของพันธสัญญาระหว่างเรากับพวกเจ้า ผู้ชายที่มีอายุแปดวันต้องเข้าสุนัต คือชายทุกคนตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า เป็นคนที่เกิดในบ้านของเจ้าก็ดี หรือที่เอาเงินซื้อมาจากคนต่างด้าวซึ่งไม่ใช่เชื้อสายของเจ้าก็ดี ทั้งผู้ที่เกิดในบ้านของเจ้า และที่เอาเงินของเจ้าซื้อมาจะต้องเข้าสุนัต ดังนี้แหละพันธสัญญาของเราจะได้อยู่ที่เนื้อของพวกเจ้า เป็นพันธสัญญานิรันดร์ ชายคนใดที่ไม่ได้เข้าสุนัต คือไม่ได้เข้าสุนัตเนื้อหนังด้วยการตัดหนังหุ้มปลายองคชาตจะต้องถูกตัดออกจากชนชาติของเขา เขาได้ละเมิดพันธสัญญาของเรา พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า ส่วนซารายภริยาของเจ้านั้น เจ้าอย่าเรียกชื่อนางว่าซารายแต่จงเรียกชื่อนางว่าซารา เราจะอวยพรนางและยิ่งกว่านั้นอีกโดยนางนี่แหละ เราจะให้บุตรชายคนหนึ่งแก่เจ้าเราจะอวยพรนาง และนางจะให้กำเนิดชนหลายชาติ กษัตริย์ของชนหลายชาติจะมาจากนาง อับราฮัมจึงซบหน้าลงหัวเราะและคิดในใจว่า ชายผู้มีอายุหนึ่งร้อยปีแล้วจะมีบุตรได้หรือ ซาราผู้มีอายุเก้าสิบปีแล้วจะคลอดบุตรหรือ และอับราฮัมทูลพระเจ้าว่า โอขอให้อิชมาเอลมีชีวิตอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าตรัสว่าที่แน่นั้นคือซาราภริยาของเจ้าจะคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้เจ้าและเจ้าจงตั้งชื่อเขาว่าอิสอัคเราจะสถาปนาพันธสัญญาของเราไว้กับเขาเป็นพันธสัญญานิรันดร์แก่เชื้อสายของเขาซึ่งจะตามเขามาฝ่ายอิชมาเอลนั้นเราฟังเจ้าแล้วเราจะอวยพรเขา และจะทำให้เขามีพงศ์พันธุ์มากมายยิ่งเขาจะให้กำเนิดเจ้านายสิบสองคนและเราจะทำให้เขาเป็นชาติใหญ่ชาติหนึ่ง ฝ่ายพันธสัญญาของเรา เราจะตั้งไว้กับอิสอัคผู้ซึ่งซาราจะคลอดให้แก่เจ้าปีหน้าในฤดูนี้ เมื่อพระองค์ตรัสกับท่านเสร็จแล้วพระเจ้าก็เสด็จจากอับราฮัมขึ้นไป อับราฮัมจึงนำอิชมาเอลบุตรชายของท่าน และทุกคนที่เกิดในบ้านของท่าน และทุกคนที่ท่านเอาเงินซื้อมา คือผู้ชายทุกคนที่อยู่ในบ้านของอับราฮัม ให้เขาเข้าสุนัตตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของเขาในวันเดียวกันนั้น ดังที่พระเจ้าตรัสไว้กับท่านทุกประการ อับราฮัมมีอายุเก้าสิบเก้าปี เมื่อท่านเข้าสุนัตตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของท่าน และอิชมาเอลบุตรชายของท่านอายุสิบสามปีเมื่อเขาเข้าสุนัตตัดหนังหุ้มปลายองคชาตของเขา อับราฮัมและอิชมาเอลบุตรชายของท่านเข้าสุนัตในวันเดียวกันนั้น พวกผู้ชายทุกคนที่อยู่ในบ้านของท่าน คือพวกที่เกิดในบ้าน และที่เอาเงินซื้อมาจากคนต่างด้าวก็เข้าสุนัตพร้อมกับท่าน ปฐมกาลบทที่สิบแปด บุตรชายที่ทรงสัญญาให้กับอับราฮัมและซารา พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่อับราฮัมที่หมู่ต้นโอ๊กของมัมเร ขณะที่ท่านนั่งอยู่ที่ประตูเต็นท์เวลาแดดร้อน ท่านเงยหน้าขึ้นมองดูเห็นชายสามคนยืนอยู่ข้างหน้าท่าน เมื่อท่านเห็นพวกเขา ท่านก็วิ่งจากประตูเต็นท์ไปต้อนรับพวกเขา โน้มตัวลงถึงดิน พูดว่าเจ้านายของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่าน ขออย่าผ่านผู้รับใช้ของท่านไปเสีย ข้าพเจ้าจะให้คนเอาน้ำมานิดหน่อยให้ท่านล้างเท้า และพักใต้ต้นไม้ ข้าพเจ้าจะไปเอาขนมปังหน่อยหนึ่งมาให้ท่านจะได้พักผ่อนหย่อนใจเสียก่อนแล้วจึงค่อยเดินทางต่อไป ไหนๆท่านก็มายังผู้รับใช้ของพวกท่านแล้ว พวกเขาจึงว่าทำตามที่เจ้ากล่าวนี้เถิดอับราฮัม รีบเข้าไปในเต็นท์หานางซารากล่าวว่า เร็วๆหน่อยเอาแป้งอย่างดีสามถังนวดแล้วทำขนม แล้วอับราฮัมวิ่งไปที่ฝูงสัตว์เอาลูกโคตัวหนึ่งยังอ่อนและดี มอบให้คนใช้รีบทำเป็นอาหาร ท่านเอาเนยน้ำนมและลูกโคที่เขาทำไว้แล้วนั้นมาวางต่อหน้าพวกเขา และท่านยืนอยู่ข้างพวกเขาที่ใต้ต้นไม้เมื่อพวกเขารับประทาน พวกเขาถามท่านว่า ซาราภริยาของเจ้าอยู่ที่ไหน ท่านตอบว่านางอยู่ในเต็นท์ ท่านหนึ่งในสามคนว่า ในฤดูนี้ปีหน้าเราจะกลับมาหาเจ้าอีกแน่นอน ซาราภริยาของเจ้าจะมีบุตรชายคนหนึ่ง นางซาราฟังอยู่ที่ประตูเต็นท์ข้างหลังท่าน ฝ่ายอับราฮัมและซารานั้นชราแล้ว และประจำเดือนของซาราก็หมดไปแล้ว นางซาราก็หัวเราะในใจกล่าวว่า ในเมื่อฉันแก่แล้ว สามีของฉันก็แก่แล้ว ฉันยังจะมีความยินดีอย่างนี้อีกหรือ พระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมว่า ทำไมนางซาราหัวเราะ และกล่าวว่า ฉันแก่แล้วจะคลอดบุตรชายจริงๆหรือ มีสิ่งใดอัศจรรย์เกินที่พระยาเวห์จะทรงทำได้ พอถึงเวลากำหนดเราจะกลับมาหาเจ้า ฤดูนี้ปีหน้าซาราจะมีบุตรชายคนหนึ่ง แต่นางซาราปฏิเสธว่า ข้าพระองค์ไม่ได้หัวเราะพระเจ้าข้า เพราะนางกลัวพระองค์ตรัสว่าอย่าเลยเจ้าหัวเราะจริงๆ อับราฮัมวิงวอนเพื่อเมืองโสโดม แล้วบุรุษเหล่านั้นก็ลุกออกจากที่นั่นมองไปทางเมืองโสโดมและอับราฮัมก็เดินไปส่งพวกเขา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะซ่อนสิ่งซึ่งเราจะทำนั้นไม่ให้อับราฮัมรู้หรือ แน่ทีเดียว อับราฮัมจะเป็นประชาชาติใหญ่โตและมีกำลังมาก และประชาชาติทั้งหมดในโลก จะได้รับพรก็เพราะเขา เพราะเราเลือกเขาแล้ว เพื่อเขาจะได้กำชับลูกหลานและครอบครัวที่สืบต่อมาของเขา ให้รักษาพระมันคาของพระยาเวห์ ให้ทำความชอบธรรมและความยุติธรรม เพื่อพระยาเวห์จะประทานแก่อับราฮัมตามที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาพระยาเวห์ตรัสว่า เสียงร้องกล่าวโทษเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานั้นดังเหลือเกิน และบาปของเขาก็หนักมาก เราจะลงไปดูว่าพวกเขาทำผิดจริงตามคำร้องที่มาถึงเรานั้นหรือไม่ ถ้าไม่ เราก็จะรู้ บุรุษเหล่านั้นจึงหันไปจากที่นั่น เดินไปยังเมืองโสโดม แต่อับราฮัมยังยืนเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ อับราฮัมเข้ามาใกล้ทูลว่า พระองค์จะทรงทำลายผู้ชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรมหรือ สมมุติว่ามีคนชอบธรรมห้าสิบคนอยู่ในเมืองนั้น พระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นไม่ทรงละเว้นเพราะเห็นแก่คนชอบธรรมห้าสิบคน ที่อยู่ในเมืองนั้นหรือ ขอพระองค์อย่าทรงคิดทำเช่นนี้เลย อย่าทรงคิดที่จะฆ่าคนชอบธรรมพร้อมกับคนอธรรม ทำกับคนชอบธรรมอย่างเดียวกับคนอธรรม ขอพระองค์อย่าทรงทำเช่นนั้นเลย พระองค์ผู้พิพากษาสากลโลกจะไม่ทรงทำสิ่งที่ยุติธรรมหรือ พระยาเวห์ตรัสว่าที่โสโดมถ้าเราพบคนชอบธรรมในเมืองห้าสิบคน เราจะละเว้นเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะเห็นแก่พวกเขา อับราฮัมทูลตอบว่า ขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านาย ข้าพระองค์ผู้เป็นเพียงผงคลีและขี้เถ้า สมมุติว่าในห้าสิบคนนั้นขาดไปห้าคน พระองค์จะยังทรงทำลายเมืองนั้นทั้งเมืองเพราะขาดห้าคนหรือ และพระองค์ตรัสว่าเราจะไม่ทำลายถ้าเราพบคนชอบธรรมสี่สิบห้าคนที่นั่น ท่านก็ทูลพระองค์อีกว่า สมมุติว่าพระองค์ทรงพบสี่สิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำเพราะเห็นแก่สี่สิบคนนั้น ท่านจึงทูลว่า ขอองค์เจ้านายอย่าทรงพิโรธเลย ข้าพระองค์จะขอทูล สมมุติพระองค์ทรงพบเพียงสามสิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำ ถ้าเราพบสามสิบคนที่นั่น ท่านทูลว่าขอทรงอภัยโทษที่ข้าพระองค์บังอาจทูลต่อองค์เจ้านายสมมุติว่าทรงพบยี่สิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่ยี่สิบคนนั้น ท่านทูลว่า ขอองค์เจ้านายอย่าทรงพระพิโรธเลยข้าพระองค์ขอทูลอีกครั้งนี้ครั้งเดียว สมมุติว่า ทรงพบเพียงสิบคนที่นั่น พระองค์ตรัสตอบว่า เราจะไม่ทำลายเพราะเห็นแก่สิบคนนั้น เมื่อพระยาเวห์ตรัสกับอับราฮัมจบลงแล้วพระองค์ก็เสด็จไป ส่วนอับราฮัมก็กลับไปที่ของเขา ปฐมกาลบทที่สิบเก้า ความเสื่อมทรามของโสโดม ฝ่ายทูตสวรรค์สององค์นั้นมาถึงเมืองโสโดมในเวลาเย็น โลทกำลังนั่งอยู่ที่ประตูเมืองโสโดม เมื่อโลทเห็นท่านทั้งสองเขาก็ลุกขึ้นไปต้อนรับและโน้มตัวลงหน้าซบดินกล่าวว่า เจ้านายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่าน ขอท่านแวะไปบ้านข้าพเจ้าผู้รับใช้ของท่าน ค้างสักคืนหนึ่ง ล้างเท้าของท่าน แล้วค่อยลุกขึ้นแต่เช้าเดินทางต่อไป ทั้งสองตอบว่า อย่าเลยเราจะค้างคืนที่ลานเมืองแต่โลทก็รบเร้าชักชวนท่านทั้งสอง ท่านจึงแวะไปกับเขา เข้าไปในบ้านของเขา โลทก็จัดงานเลี้ยงท่านทั้งสอง ปิ้งขนมปังไร้เชื้อ ท่านทั้งสองก็รับประทาน ท่านทั้งสองยังไม่ทันเข้านอนพวกผู้ชายเมืองนั้นคือชายชาวเมืองโสโดมทั้งหนุ่มและแก่ทั้งหมดจากทุกมุมเมืองพากันมาล้อมบ้านนั้นไว้ พวกเขาร้องเรียกโลทว่า พวกผู้ชายที่มาหาเจ้าคืนนี้อยู่ที่ไหน จงส่งพวกเขาออกมาให้เรา เราจะได้มีเพศสัมพันธ์กับพวกเขา โลทก็ออกทางประตูไปหาชายเหล่านั้นแล้วปิดประตูข้างหลังเขากล่าวว่า พี่น้องของข้าเอ๋ย ข้าขอเถอะอย่าทำชั่วเลย นี่แน่ข้ามีลูกสาวสองคนยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับชายเลย ข้าจะส่งออกมาให้พวกท่าน พวกท่านจะทำแก่พวกนางอย่างไรก็ได้ตามใจชอบเถิด แต่ขออย่าทำอะไรพวกผู้ชายเหล่านี้เลย เพราะพวกเขามาอยู่ใต้ร่มชายคาของข้าแล้ว แต่พวกนั้นร้องว่า ถอยไป และขู่ว่า เจ้าคนนี้มาขออาศัยอยู่แล้วยังมาตั้งตัวเป็นผู้พิพากษา เราจะทำชั่วต่อเจ้าให้หนักกว่าที่จะทำแก่คนเหล่านั้นอีก พวกนั้นผลักโลทโดยแรง และเข้ามาใกล้เพื่อพังประตู แต่ชายทั้งสองนั้นยื่นมือออกไปดึงตัวโลทเข้ามาในบ้านแล้วปิดประตูเสียท่านทั้งสองทำให้พวกผู้ชายที่อยู่หน้าประตูบ้านนั้นตาบอดทั้งคนหนุ่มและคนแก่ก็เที่ยวคลำหาประตูจนอ่อนใจ เมืองโสโดมและเมืองโกโมราถูกทำลาย แล้วท่านทั้งสองจึงพูดกับโลทว่าที่นี่ท่านมีใครอีกหรือ บุตรเขยบุตรชายบุตรหญิง คนของท่านทั้งหมดในเมืองนี้จงนำออกไปจากที่นี่เพราะเรากำลังจะทำลายที่นี่แล้วเพราะเสียงร้องกล่าวโทษพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ดังหนักหนาและพระยาเวห์ทรงใช้เรามาทำลายเมืองนี้เสีย โลทจึงออกไปพูดกับบุตรเขยทั้งสองที่จะแต่งงานกับบุตรหญิงทั้งสองของเขาว่า ลุกขึ้นออกจากที่นี่เถอะ เพราะพระยาเวห์กำลังจะทำลายเมืองนี้ แต่บุตรเขยทั้งสองของเขากลับหาว่าโลทล้อเล่น เมื่อเวลารุ่งเช้าทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลทว่า ลุกขึ้นพาภรรยาของท่านและบุตรหญิงทั้งสองของท่านผู้อยู่ที่นี่ไปเสียเกรงว่าพวกท่านจะถูกทำลายเพราะความชั่วของเมืองนี้ แต่โลทยังรีรอ ดังนั้นท่านทั้งสองจึงคว้ามือเขาและภรรยาและบุตรหญิงทั้งสอง ด้วยพระเมตตาของพระยาเวห์ที่มีต่อเขาท่านทั้งสองนำเขาออกมาอยู่ที่นอกเมืองเมื่อท่านทั้งสองพาพวกเขาออกมานอกเมืองแล้วท่านพูดว่า หนีเอาชีวิตรอดเถิดอย่าเหลียวหลังและอย่าหยุดที่ไหนในที่ลุ่มทั้งหมด หนีไปที่เนินเขามิฉะนั้นท่านจะถูกทำลาย โลทพูดกับท่านทั้งสองว่า อย่าเลยเจ้านายของข้าพเจ้าดูเถิด ผู้รับใช้ของท่านเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านแล้ว และท่านได้สำแดงความกรุณาอันยิ่งใหญ่ ในการช่วยชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถหนีไปที่เนินเขาเกรงว่าภัยพิบัตินั้นจะตามทัน และข้าพเจ้าจะตายเสีย ดูสิเมืองโน้นอยู่ใกล้พอที่จะหนีไปถึงได้และเป็นเมืองเล็ก ขอให้ข้าพเจ้าหนีไปที่นั่นเมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆไม่ใช่หรือแล้วชีวิตของข้าพเจ้าจะรอด ทูตสวรรค์พูดกับเขาว่านี่แน่เราอนุญาตเรื่องนี้ด้วยคือเราจะไม่ทำลายเมืองที่ท่านพูดถึงนั้นเสีย เร็วเข้าหนีไปที่นั่น เพราะเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่น ฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่าโสอา เมื่อโลดมาถึงเมืองโสอาดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว แล้วพระยาเวห์ทรงให้กำมะถันและไฟจากพระยาเวห์ตกจากฟ้าลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา และพระองค์ทรงทำลายล้างเมืองเหล่านั้นที่ลุ่มทั้งหมดชาวเมืองทั้งสิ้นและพืชที่งอกบนดิน ส่วนภรรยาของโลทผู้ซึ่งอยู่ข้างหลังโลทมองกลับไปนางจึงกลายเป็นเสาเกลือ เวลาเช้ามืดอับราฮัมออกไปยังที่ที่ท่านยืนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ท่านมองลงไปทางเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและที่ดินแดนทั้งหมดในที่ลุ่มก็เห็นแผ่นดินลุกเป็นควันพุ่งขึ้นเหมือนควันเตาเผา ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำลายเมืองต่างๆในที่ลุ่ม พระเจ้าจึงทรงระลึกถึงอับราฮัมและทรงส่งโลทออกไปจากท่ามกลางการทำลายล้างเมื่อพระองค์ทรงทำลายล้างเมืองทั้งสองที่โลทอาศัยอยู่ กำเนิดของคนโมอับและคนอัมโมน โลทก็ขึ้นไปจากเมืองโซอาและไปอาศัยอยู่บนเนินเขากับบุตรหญิงสองคน เพราะเขากลัวที่จะอยู่ในเมืองโซอาเขาจึงเข้าไปอยู่ในถ้ำกับบุตรหญิงสองคนของเขา คนหัวปีพูดกับน้องว่า พ่อของเราแก่แล้ว ไม่มีชายใดในโลกที่จะมาสู่ขอเราตามประเพณีของโลก มาเถิดให้เราชวนพ่อของเราดื่มเหล้าองุ่น แล้วเราจะนอนกับท่าน เพื่อเราจะสงวนพงศ์พันธุ์ของพ่อของเรา ในคืนวันนั้นนางทั้งสองจึงให้พ่อดื่มเหล้าองุ่น แล้วคนหัวปีเข้าไปนอนกับพ่อของนาง เขาไม่ทราบว่านางมานอนด้วยเมื่อไรและลุกขึ้นไปเมื่อไร วันรุ่งขึ้นคนหัวปีจึงพูดกับน้องว่าดูสิเมื่อคืนข้านอนกับพ่อ ให้เราจัดการให้ท่านดื่มเหล้าองุ่นในคืนนี้อีก แล้วเจ้าจงเข้าไปนอนกับท่านเพื่อเราจะได้สงวนพงศ์พันธุ์ของพ่อของเรานางทั้งสองจึงให้พ่อของพวกนางดื่มเหล้าองุ่นในคืนนั้นด้วย แล้วคนน้องลุกขึ้นไปนอนกับโลทโลทก็ไม่ทราบว่านางมานอนด้วยเมื่อไร และลุกขึ้นไปเมื่อไร ดังนั้นบุตรหญิงทั้งสองของโลทจึงตั้งครรภ์กับบิดาของพวกนางเอง คนหัวปีคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และตั้งชื่อว่าโมอับ เขาเป็นบรรพบุรุษของคนโมอับจนทุกวันนี้ ส่วนคนน้องคลอดบุตรชายคนหนึ่งด้วยและตั้งชื่อว่า เบนอัมมี เขาเป็นบรรพบุรุษของคนอัมโมนจนทุกวันนี้